สู่ผู้สู่คน โอ้ยเจ้าแม่นเขาถือกันคักแน่หลายอันเจ็ดเก้าเจ็ดแปดบาทแตกนะ
มาแล้ว
งวดที่สิบเอ็ด
งวดที่สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดงวดติด อันนี้งวดที่สิบสองสิบสองงวดนี้
นี่เพิ่นลงไปแล้วเพิ่นกำลังลงอยู่
แต่ว่าแตะกี้เพิ่นบ่ได้ให้ดอกเว้ามาเนาะเขาสิว่าคือขี้คุยแต่คือแตะกี้คือบ่เอามาสิว่า
ครับ ครับ
เอามาจังได๋เขาเจ้าอักซื้อเขาเจ้าย่านมันดัง เขาเจ้าว่าเบิกทรัพย์มาบ่ปล่อยเลขลุยหน้าลุยหลังยามใดสิได้สร้างพญานาคจักเที่ยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยส่งมาเป็นหน้าดอกค่ะ เพิ่นได้ว่ามึงลองเอาไปเบิ่งดูพวกกูซื้อนี่เขามาสิบงวดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้ให้มาเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วก็อีหยังนอประมาณสี่คู่นี่ล่ะจำบ่ได้แต่เบิกทรัพย์ก็บ่มีดวงคือเก่าบ่ได้สร้างพญานาคซ้ำงวดบ่หันไปซื้อแต่เจ็ดเก้าทุ่มเบิดมีเลยอักซื้อคักเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ว่าอยู่ว่าไอ้บ่าวคือบ่เห็น
ดันออกเจ็ดแปด เอฟ ซี ก็ได้หลายคนอยู่ดอกเพราะว่าเขาเจ้าซื้อซื้อนำสุโตเนาะ
ไอ้บ่าวไอ้บ่าวมารุ่นหมู่อยู่มานี่ นะ
เดี๋ยวหาก่อนเด้องวดที่สิบสอง
ครับ
สวัสดีครับ
แต่กี้เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้เพราะว่าเขาเจ้าซื้อเอาใน
อืม
อยู่ครับ
อยู่หกหาหกคนเขาแล้วละเลขอาจารย์เนาะสิบอกที่มาซะก่อนเนาะจ้าเนาะหาบ่พอเนาะบัดนี้คือสิเที่ยงสนแต่บัดนี้ อันเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นไปเอาแบบนี้เพิ่นไปเอาอยู่โค้งร้อยศพ
ครับ อยู่อยู่ทางไหนเนาะครับพ่อ
เพิ่นสิเอาบาตรบาตรพระที่ว่าพระเอาไปบิณฑบาตแล้วล่ะค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว พูดแล้วเดี๋ยวเลขขันน้ำมันต์มาแล้วเด้อเขียนเอาเด้อ
บาตรที่เพิ่นบ่ใช้น่ะจ้ะที่เพิ่นห้างแล้วเพิ่นได้เอิ้นบาตรแตกเนาะ
มีศูนย์เก้า เลขตัวเดียวกันก็ไม่ไกล
บาตรนี้เพิ่นน่ะเอาไปเฮ็ดอยู่โค้งร้อยศพหม้อง
ศูนย์เก้า
เป็นผีผู้หญิง
กับสี่แปด
เพิ่นตายโหงอยู่หั่น
กับเจ็ดห้า
โอ้เพิ่นตุยอยู่หั่นบาตรนี้เพิ่นก็เลยอั่น
ศูนย์เก้า
ได้ยินข่าวเพิ่นก็เลยเอาบาตรนี่ผู้พระอาจารย์นี่เอาบาตรไปเฮ็ดเอา
ครับ
เฮ็ดเอาแล้วบัดโยมติดตามสี่ห้าคนที่เคยถูกนำกันซุงวดน่ะนะ
ศูนย์เก้า แล้วก็แปดสี่
เพิ่นสินั่งอยู่ทางหลังเพิ่นสิเอาเที่ยงคืนตีหนึ่งสนิทแบบว่ารถบ่มีเที่ยว
แล้วก็เจ็ดห้ามีซ้ำนี่ครับเลขขันน้ำมนต์ ครับ
บาดเพิ่นยกก้นบาตรขึ้นเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังเด้นี่
สามตัวคันมากเลขศูนย์เก้าศูนย์ขึ้นหน้าคือศูนย์
ก้นบาตรเพิ่นดาน เป็นม่นๆบาดผู้โยมผู้ชายส่องไฟใส่
ศูนย์เก้าสี่ แล้วก็ ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าครับ
ไฟหม้อแบตน่ะใส่ เลขมันได้แดงขึ้นจึงครึ่งเจ็ดเก้ารอบแรกส่องอีกรอบสองได้ศูนย์เก้าเจ็ดงวดที่แล้วนะบาทนี้เลขเพิ่นมันจะเข้าเป๊ะแล้วก็ขึ้นลงแต้มหนึ่งเพิ่นได้ฟันตัวเดียวเจ็ดเก้าให้ขึ้นให้ลงแต่ว่าเพิ่นเขียนมาให้เจ็ดเก้าเจ็ดแปดแต่ว่าโค้งสุดท้ายเบิกทรัพย์บ่ได้เน้นให้เพิ่นเจ็ดแปดนะ
ครับ ครับครับ
ครับ
เขาเจ้าก็ถือกันผู้ละแสนสองสามแสนพุ่นละแต่ว่าผู้อันผู้เพิ่นซื้อได้เนาะเพิ่น
หนึ่งศูนย์เก้าเลขความฝันแม่กายมันตรงกันกับเลขขันน้ำมนต์ครับศูนย์เก้านะ
เอาสนิทว่าเพิ่นไป เลาะซื้อจากอุบล มา
ครับ
ตลอดทางเลยแต่ไปเพิ่นเลาะขึ้นทางอุบลทางอันนี้เพิ่นเลาะ
เลขหนึ่งศูนย์เก้านี่เลข
ไปหมดตั้งเขมราฐเขมราฐเพิ่นเลาะเหมาหมดลอตเตอรี่นะ
ผีให้แม่กายอยู่โรงพยาบาลดอก
แล้วก็
ครับ
เลขตัวนี้เพิ่นสิอักซื้อเฉพาะห้าหกคนเพิ่นได้มีเจ้าหนึ่งได้อยู่สามแสนได้หลายเพราะว่าเซาทุ่มเจ็ดเก้าเจ็ดแปดแล้วซื้อสองคู่
ครับศูนย์สองเก้าทะเบียนรถครับผมย่านมันมาตัวเก่าไหม
แต่ว่าผู้หน้าที่ให้เบิกทรัพย์มานี่เพิ่นซื้อสี่หางเพิ่นได้อยู่แสนกว่าบาทนี่ละเพิ่นได้บ่หลาย
ครับครับ ดีเด้อบ่ายสาม
<coughs> เทิงเบิกทรัพย์ก็เอามาอันออกซ่องเนาะมันก็เลยแบบว่า
ครับ
อยากอั้นจักหน่อยเพิ่นให้สามงวดเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้งวดแรกหันได้แต่ว่าเบิกทรัพย์นี่ซื้อบ่ถูกแต่ว่า เอฟ ซี ซื้อถูก
ครับ
เอฟ ซี เบิกทรัพย์ก็ยังใหม่เนาะเพิ่นก็ได้ผู้ละห้าสิบบาทผู้ละร้อยสองร้อยบาทเท่านั้น แต่ว่าสำหรับเบิกทรัพย์งวดบ่หันน่ะเป็นจังบุญจังบาปมันบ่ได้งวดนี้ว่าสิแก้มือใหม่เนาะค่ะเนาะเม็ดเดียวหางเดียวเนาะเพิ่นให้มาสามตัวได้เด้ห้าหนึ่งสี่หาหนึ่งสี่สองตัวฟันหาหนึ่งห้าหนึ่งแต่ว่าตัวร่องเพิ่นนั่นอันนี้เพิ่นเพิ่นขึ้นลงไว้แล้วสำหรับผู้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นซื้อแบบนี้เพิ่นขึ้นลงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นซื้อแบบนี้เพิ่นว่าอู้ซื้อซ้ำนี่ละน้อยเพิ่นว่าจังซี่มึงอยากได้มึงก็ไปเอาเราว่าจังซี่แต่ว่าทุ่มหนักๆคือหาหนึ่งเขาคุยกันแล้วกับผีนั่นผีกะเพิ่นเพิ่นได้เลขมาแล้วเพิ่นมาเสี่ยงกันเนาะผีนำมาบอกว่า
ครับ อ๋อ
เอาหาหนึ่งเริ่มแม่ว่าสั่นเพิ่นฝัน เพิ่นได้เลขมาแล้วเพิ่นฝันว่าสรุปเอาหาหนึ่งเด้อตัวเดียวเพิ่นว่าคนล้นว่าสั่นเพิ่นได้วงมาให้อันนี้ที่ที่ปล่อยซ่าคือบ่แม่นแนวอื่นถาเพิ่นฟันธงตัวเดียวเพิ่นฟันมาหาหนึ่งกับห้าหนึ่งสี่
คือ คือที่ปล่อยช้านี่ คือรอเลขหางเดียว
ล่อล่อหางเดียว <coughs> หางเดียวคือหาหนึ่งนี่ล่ะหาหนึ่งพี่น้องหางเดียวที่เพิ่นทุ่มทุ่มแบบว่าแต่ถือก็ได้เป็นล้านนะงวดเนี่ยเพิ่นว่าเอาไปสร้างพญานาคเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ซอยเบิกทรัพย์มาอยู่ดอกสำหรับอันงวดที่แล้วก็ได้เบิกทรัพย์ก็สร้างพญานาคมาแล้วล่ะเพิ่นสิเฮ็ดเดือนพฤษภาว่าซั่นเพิ่นก็เลยเดียตูนโอ้ยงวดว่าหันก็แม่นเบิกทรัพย์ทุ่มเอาผู้เดียวคือสิได้หลายโลเล่เนาะเบิกทรัพย์ก็โลเล่ก็ไปซื้อตัวเดียวคือบ่มีทุนซื้อคือเพิ่นไปซื้อเจ็ดเก้าตัวเดียวงวดว่าหันออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดเอามาเสี่ยงกับฝันว่ารถเสียอยู่เด้ทะเบียนรถกระท้ายเจ็ดแปดก็ยังปึกว่าซื้ออยู่ก็ยังอันถือกระถือเด้อเจ็ดเก้าว่าเป็นคนตรงนะเพิ่นว่าให้ขึ้นให้ลงแต้มหนึ่งเลขมันมีหางเดียวแล้วแต่สิไปคิดเอาคือจังหาหนึ่งนี่อาจจะเป็นห้าสองหรือจะเป็นหนึ่งสี่แล้วแต่ดวงคือกันอันเสียอยู่แล้วแต่ดวงพี่น้องแต่ว่าสะอ่อนเพิ่นถือมาสิบเอ็ดงวดงวดที่แล้วนั่นคืองวดที่สิบเอ็ดงวดนี้งวดที่สิบสองถามมาหาหนึ่งนี่เพิ่นได้เป็นล้านได้หลายเพราะว่าเขามีทุนซื้อหลายเขาบ่คือเฮาเฮาตัวสิถือกเนาะมันก็แล้วแต่ดวงแต่ว่าเพิ่นเป็นรับเฉพาะหาหกคนเพิ่นนั่นล่ะบ่ได้บ่ได้หลายเด้บ่ได้หลาย
ใช่เพิ่งจะได้เหมือนกันครับ
เป็นเลขคำนวณหรือเป็นเลขหยังเนาะเบิกทรัพย์เลขเพิ่น
โอ้เด็กไปเอาน้ำ
โอ้เลขนั่งของ
ผี
คล้ายๆแบบ
เลขผี
กะลา
เด็กบาทเก้าแหม่
คล้ายๆกับกะลาแล้วแดงขึ้นอย่างนั้นนะ
เลขบาทแตกนะติ
เอาเท่าเท่า
เออแบบแบบนั้น
จัก
เลขบาท
เลยครับ
ขอไป
แตกเนาะโอ้
อืมคล้ายๆผมในสงสัยนะ
อันบาทพระนะแม่คิดออกว่าบาทเก่าที่เพิ่นบ่ใช้แล้วเพิ่นถิ่มน้ำวัดน้ำบ้าน่ะ
อืม
มันจะคล้ายๆ
ได้ได้ฉายาว่า
บาดนี้
กะลาที่
บาทแตก
อาจารย์
แดงขึ้นนะนะ
นะติ
เขาเจ้าว่าเอาเด็กแม่นบาดนี้ทางบ้านข่อยแล้วทางอุบลพุ่นน่ะเขาเจ้าเลยอุ้มบาทมา บาทมาแล้วเพิ่นไปเอาแบบว่าบ่แม่นว่าเอาอยู่ไสก็เอาเด้ เอาหม่องที่ว่าแข็งแข็งเฮี้ยนเฮี้ยนหม่องใดที่ว่า โค้งร้อยศพหรือว่ามีอุบัติเหตุก็สาธุเด้อเพิ่นสิไปจูนใส่กันน่ะนะแล้วเพิ่นสิไปเอาเที่ยงคืนตีหนึ่ง แล้วเพิ่นก็บ่ให้เราไปถ่ายทำแล้วก็ อันนี้ว่าเป็นหลานเอาง่ายว่าแม่นหลานถ้าบ่แม่นหลานก็บ่ได้ตัวนี้นะ
ครับ
แต่ป่านนั้นก็ปึกบ่ซื้ออยู่เพิ่นให้มาเจ็ดเก้าเจ็ดแปดก็ที่ไปซื้อแต่เจ็ดเก้างวดที่แล้วน่ะนะเสียดายแฮงได้นอนก็บ่หลับไม่เกณฑ์ขึ้นพุ่นล่ะ เขาให้แม่นแม่นพะเจียกบ่ซื้อนะ งวดนี้เพิ่นว่าอย่าพลาดเด้ออีน้อยว่าซั่นเพราะว่าปู่น่ะผู้เพิ่นไปเอาเพิ่นสิให้เฮาสามงวดหนึ่งเด้ว่าซั่นแต่ว่าเขาสิซื้อของเขาน่ะซุงวดแต่ว่าสิให้เบิกทรัพย์น่ะมาเว้าน่ะสามงวด
ให้สามงวดเท่านั้น
แม่นถ้ามันครบสามงวดน่ะ จั่งค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าเพิ่นตั้งค่ายไว้
อืม
ถ้าสามงวดแล้วจั่งสิขึ้นค่ายขอใหม่ก็สิครบสามงวดเฮาก็สิได้ไปเลี้ยงเพิ่น เบิกทรัพย์ก็สิไปเลี้ยงไปบวงสรวงเลี้ยง
ครับ
ไปไกลได้ละเบิกทรัพย์
เพิ่นแล้วก็ เอาก็สิสมทบ
เขมราชนู่นนะ
ก็สิสมทบไปนำเพิ่นนั่นล่ะเลี้ยงเพิ่นสิเลี้ยงอันเขาง่ายๆว่าเลี้ยงภูมิ
โอ้โห
เลี้ยงภูมิแล้วแล้วแล้วก็ คือสิเริ่มตั้งค่ายใหม่ขอใหม่สินะเบิกทรัพย์ก็สิเลี้ยงนำเพิ่นแล้วก็สิมาเลี้ยงปู่กับย่าอยู่นี่นำเพราะว่าตั้งค่ายไว้สามงวดเด้อหรือว่าจั่งซี้
อืมครับ
เม็ดเดียวหางเดียวเอาไปโลดห้าหนึ่งสี่
ไหน หึโชว์หน่อยครับ
คันบ่มีเงินอีหลีเพิ่นว่ามึงซื้อให้ได้หาหนึ่งนี่มึงหาซื้อให้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ บาเพราะว่าเราเสี่ยงเลขเราฝันว่า อันผู้ร่างผู้หญิงน่ะนะวิญญาณน่ะนะ มาเอิ้นเพิ่นอยู่ปลายเตียงหน้าหน้าว่าซั่น เจ้าไปซื้อหาหนึ่งเด้อเลขมันหลายตัวซื้อหาหนึ่งกับแปดสองเพิ่นว่าแต่ว่าซื้อแคนแคนหาหนึ่ง
อืม
มาบอกปานนั่นพุ่นเด้อนี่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 
ครับผม อาร์ตมาบอกปลายเตียงเลยเหรอครับ
เว้ยเบิกทราบก็ไปอักเอาซะก่อนเด้อเนาะเมื่อวานนี่น่ะ
ว่าเบิกทรัพย์
ถึงว่าไม่ยอมบอก
เว้ย
เบิกทรัพย์
ใคร
ไปฮอด
จัดหนักแล้วตัว
ค่ะก็โทรหาก็
ขอนแก่นไปหาเหมาลอตเตอรี่
บ่ทันได้มา
ปากบ่ได้ปากบ่ได้มันบ่มีขายไปเอาฮอดขอนแก่นพุ่นเมื่อวาน
อ
แห้งอย่าเว้าแห้ง
ื
เออ
ม
ตัวไหน
หาหนึ่งหาหนึ่ง ถือแม่แม่เนาะสิได้ร่ำร่ำรวยๆสิได้สร้าง